เป็นประเด็นสำคัญวันนี้ครับเมื่อพรรคเพื่อไทยแถลงจับมือกับพรรคภูมิใจไทยในการจัดตั้งรัฐบาลส่วนก่อนการเลือกตั้งที่บอกว่ามีปฏิบัติการไล่หนูตีงูเห่าก็เป็นแค่การหาเสียงครับ
พรรคภูมิใจไทยก็ได้ตอบรับคำเชิญจากพรรคเพื่อไทยในการร่วมจัดตั้งรัฐบาล เพราะว่าสืบเนื่องมาจากการที่ได้หารือกันครั้งแรกเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พรรคภูมิใจไทยก็ได้ยืนยันกับทางพรรคเพื่อไทยว่าพรรคภูมิใจไทยไม่ขัดข้องที่จะมาร่วมจะตั้งรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย
เป็นคำชี้แจงของนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่จะมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากที่เพื่อไทยตอบรับสามข้อเสนอก็คือหนึ่งต้องไม่แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สองไม่เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยและสามไม่มีพรรคก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลขณะนี้ยังไม่ได้เชิญพรรคอื่นๆมาหารือให้ถือว่ามีเสียงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบเอ็ดเสียงรวมเป็นสองร้อยสิบสองเสียงซึ่งจะร่วมกันหาเสียงสนับสนุนทั้งจากสสและสวเพื่อให้ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาสำหรับการเสนอชื่อบุคคลที่เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยก็จะปฏิบัติตามข้อเสนอของพรรคเพื่อไทยผ่านการคัดเลือกทางรัฐสภา